สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณค่ะ ปักของวันที่หนึ่งถึงสิบกุมภาพันธ์นะคะ ไอ ดี ไลน์คิมแปะไว้ให้เรียบร้อยอยู่ที่ด้านบนของจอนะคะดูดวงส่วนตัวก็ลองทักเข้ามาถามนะคะ อย่าลืมกดเพื่อนเพิ่มเพื่อนด้วยนะคะ มาเพราะมันจะมีรายละเอียดการดูดวงเด้งขึ้นมานะคะ เอาตามนั้นค่ะ เข้าเรื่องค่ะ เรามา part แรกของเรา เรามาดูการงานการเงินให้คุณนะคะ แล้วก็ความรักเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการอ่านกว้างๆเรื่องของความรักเพราะว่ามีมันมีหลายสถานะเนาะ เอาเป็นตามนั้นแล้วกัน มาดูแค่หนึ่งในสิบวันนี้จะเป็นยังไงกับคุณบ้างค่ะ คนชาวราศีกรกฎ เอาละค่ะ ใบแรกของคุณเลย คุณได้ The Star อ่าฮะ สองดาบค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ The Lover ค่ะ Death ค่ะ เป็นสิบไม้เท้า The Fool ค่ะ หกเหรียญค่ะ High Priestess ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็น Strength เอาละค่ะ คนชาวราศีกรกฎเอาเรื่องงานก่อนเลยนะคะ เรื่องงานเนาะสำหรับคนที่มีงานทำอยู่ เขาเรียกว่างานในระบบอะนะ มีงานบริษัททำกินเงินเดือนทั่วไป คิมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นคุณ คุณมีความคิดสร้างสรรค์เนาะ คุณอยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะคะ คุณอยากจะเหมือนออกมาทำอะไรของตัวเองสักอย่างนึงจะได้ไม่ต้องเป็นลูกจ้างเขาอะไรแบบนั้นนะคะ ถามว่ามันโอเคไหม คิมว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะ ไพ่ก็บอกว่าคุณทำได้แต่คุณติดเรื่องเงินทุนนะฮะ บางคนเนี่ยต้องเก็บตังค์อีกสักพักหนึ่งทำให้ต้องทนอยู่กับงานตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าหนึ่งถึงสิบนี้ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรเงี้ย ทำธุรกิจเล็กๆขึ้นมาเพื่อที่จะออกจากงานแล้วก็มาผันตัวทำธุรกิจ คุณคิดดีๆ คุณคิดดีๆหน่อย เพราะคิมกำลังมองว่าการลงทุนมันจะมีงบที่บานปลายพอสมควร เอาให้ชัวร์ว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยนะคะ เงินที่คุณมีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันพอดีมันครอบครอบคลุมค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะ ส่วนคนที่ เขาเรียกว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วช่วงช่วงนี้งานเยอะเนาะคิมเห็นว่างานหนักนะคะ แต่รายรายเขาเรียกว่ารายรับก็เยอะแต่รายจ่ายก็พอพอกับรายรับเลยนะคะ เป็นช่วงที่ต้องทนไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้เนาะคนทำธุรกิจนะคะ ไม่ล้มไม่พังหรอกค่ะนะคะ แต่แค่อาจจะมีสักบางช่วงนึงที่รู้สึกว่าโอ้โหมีแต่รายจ่ายออกมา มีแต่รายจ่ายมาอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ทนทนกันไปหน่อยละกันนะคะ ส่วนเรื่องของเงินอย่างที่บอกว่าเงินมีเรื่องของเงินแค่ใบเดียวคือรายจ่ายที่มันขึ้นตรงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องโดนการจ่ายยิบย่อยนะคะ คนชาวราศีกรกฎนะ มีการจ่ายยิบย่อยตรงนั้นตรงนี้ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ทนทนไปก่อนอย่างที่บอกว่าเป็นอาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยโดนเรื่องรายจ่ายเยอะมากนะคะ แต่ว่าคุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักบางคนเนี่ยค่ะกำลังเขาเรียกว่า กำลังมีคนคุยคนนึงอยู่แล้วกันนะคะแต่ยังไม่กล้าเปิดใจเท่าไหร่เพราะเขาอาจจะเข้ามาในช่วงที่คุณกำลังเขาเรียกยังยังไม่หายดีกับความรักครั้งเก่ายังเข็ดอยู่นะแต่ก็ยังคุยกันดีอยู่ค่ะนะคะมีโอกาสพัฒนานะคะหากใช้เวลาได้นานพอนะคะช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าไปเรื่อยๆก็แล้วกันสำหรับคนที่มีคนคุยยังไม่มีอะไรเขาเรียกน่าน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วช่วงนี้ดูเหมือนโกรธกันนะช่วงนี้ดูเหมือนห่างกันหน่อยนะคะดูเหมือนมีปัญหานิดนึงดูเหมือนไม่อยากคุยเท่าไหร่นะคะให้รีบกลับมาคุยซะนะคะเพราะว่าคิมมองว่าการห่างกันไกลๆห่างกันตลอดเวลาไม่ค่อยคุยกันแบบนี้มันทำให้ความสัมพันธ์คุณยิ่งห่างไปอีกนะคะวันหนึ่งที่คุณกลับมาคุยกันได้เนี่ยมันจะคุยกันได้ไม่เหมือนเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยรีบกลับมาคุยกันซะวางเรื่องปัญหาเอาไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยไปเขาเรียกว่าแล้วค่อยไป ว่ากันในภายภาคหน้าตอนนี้คุณต้องรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ให้ดีนะคะคิมเห็นความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาดังนั้นเนี่ยการโกรธกันการโมโหกันมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กมากๆที่คุณโมโหซะใหญ่โตอะไรแบบนี้เนาะก็กลับมาคุยกันดีกว่านะคะความสัมพันธ์คุณยังไปได้เรื่อยๆนะคะถ้าคุณปล่อยเอาไว้นานไปนะคะมันอาจจะทำให้มันยิ่งจืดจางลงไปและจบลงได้ในสักวันหนึ่งนะคะเอาตามนั้นนะคะนี่คือคนชาวราศีกรกฎที่คิมอ่านคร่าวๆพลังงานทั่วไปให้แล้วกันเนาะเอาละจ้ะต่อไปค่ะคิมจะขอเจาะประเด็นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยความรักของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกว่าคิมอ่านเท่าที่คิมเห็นเท่านั้นนะคะคิมจะไม่อ่านแบบเมื่อกี้นะคะคือใช้ไพ่สิบ สิบใบแล้วอ่านควบเลยไม่คิมไม่ทำนะคะคิมจะเปลี่ยนไปทุกทุกคำถามที่คิมเปิดเลยนะคะแล้วคิมก็จะเจาะจงแค่เฉพาะเรื่องราวที่คิมเห็นเท่านั้นเลยนะคะเอาละค่ะคนชาวราศีกรกฎ มาดูพลังงานของคุณกันค่ะว่าคุณได้อะไร ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นยังไง คุณได้สิบไม้เท้าเลยค่ะคนชาวราศีกรกฎ Knight of Pentacles The Moon ค่ะ ได้เป็นสามดาบ ได้เป็น Queen of Swords แล้วอีกใบหนึ่งค่ะได้ King of Swords โอ้โหใช้คำว่าช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์คุณเงียบเชียบมากเงียบเชียบเพราะว่ามันเหนื่อยมันมันรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์มันหยุดชั่วคราวยังไงก็ไม่รู้นะคะคิมเห็นว่าคุณมีสิบไม้เท้าเป็นพลังงานความรักของคุณแสดงว่าคุณเหนื่อยแล้วความสัมพันธ์คุณมันมันดูเหมือนมันคลอนแคลนมานานมากนะคะแล้วคุณก็แบบเขาเรียกอะไรอะไม่รู้ทำยังไงต่อไปตอนนี้เหมือนความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งมากๆนิ่งมากๆและแทบไม่ได้คุยกันต่างคนต่างแข็งใส่กันคิมมองแบบนี้นะคะมันมีความตึงมันมีความหงุดหงิดด้วยอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนั้นเวลาอยู่ใกล้กันทะเลาะกันทุกทีเลยนะคะคือเวลาอยู่ไกลๆกันไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ไม่ก็ไม่โกรธแต่พอมาอยู่ใกล้ๆกันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละทะเลาะกันหาเรื่องทะเลาะกันอีกแล้วแบบนั้นนะคะคือเหมือนอยู่ใกล้กันไม่ได้พยายามปรับตัวแล้วคิมเห็นคุณพยายามปรับตัวพยายามใจเย็นลงนะคะแต่คนทั้งคู่ก็ยังเหมือนยัง ยังมีอีโก้ที่สูงมากนะคะ คือไม่มีใครลงให้ใครเลยนะคะ ทะเลาะกันกูต้องถูกไว้ก่อนอะไรแบบนั้น มันเป็นอารมณ์แบบนี้ค่ะนะว่าความสัมพันธ์คุณเป็นสามดาบก็จริง แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของมือที่สามนะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เขาไปนอกใจมันยังมันยังไม่ใช่ชัดเจนขนาดนั้นคิมมองแบบนี้นะคะ แต่เป็นความรู้สึกไม่สบายใจที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะไปต่อไหม หรือว่าคุณจะหยุดไหม หรือจะเอายังไง คือคุณไม่รู้หนทางที่จะไปต่อ แต่แค่รู้ว่ามันเหนื่อยมากความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ มันไม่ได้ไม่ได้ดีอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้เนาะคนชาวราศีกรกฎ ทีนี้ค่ะ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎหน่อย เอาล่ะมาดูซิ Knight of Pentacles เหมือนคุณเลยค่ะ เหมือนคุณเลย สิบดาบนะ คุณได้สิบไม้เท้าเขาได้สิบดาบ King of Wands ค่ะ Page of Swords King of Pentacles อีกใบหนึ่งค่ะ ได้ King of Swords เห็นไหมตรงเป๊ะเลยนะ เป็นเป็นตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ เอาล่ะ ใช้คำว่ามันคงเกินเยียวยามั้ง <laughs> ความสัมพันธ์คุณทั้งคู่ คือตอนนี้เขารู้สึกเลยว่าหยุดก่อนเลยความรักครั้งนี้หยุดก่อนเลยหยุดเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคิมมองว่ามันมันเกินเยียวยา นึกออกไหมมันมันเกินมันเกินจะรับไหวกันทั้งคู่นะคะ ตัวเขาเนี่ยสิบดาบ King of Wands ประเด็นประเด็นคือว่าเขารู้สึกว่าถ้ายิ่งอยู่กันวนไป ยิ่งทนอยู่กันวนไป มีแต่ทำร้ายกันแน่นอน มันมีแต่แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่องที่ทะเลาะกันแรงขึ้นคำพูดที่ใช้ร่วมกันก็แรงขึ้นเช่นกันนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าไม่อยากคุยอะค่ะนะคะ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่ไม่อยากคุยหรอกเขาก็ไม่อยากคุยเช่นกันนะคะอีโก้สูงอะใช่เขาก็ยอมรับอยู่ว่าเขาอีโก้สูง แต่อย่างที่บอกบางเรื่องเขาไม่ได้ผิดอะไร และเขาก็เบื่อเต็มทีกับเพราะบางครั้งเนี่ย คนชาวราศีกรกฎเองอาจจะเป็นอาจจะเด็กกว่าเขามากอะไรแบบนี้ แล้วคุณก็อาจจะมีอารมณ์งี่เง่าหรือเปล่าลูกงี่เง่าหรือลูกอะไรก็ตามที่ที่แสดงออกมาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ อะไรแบบนี้เพราะคุณไม่ได้เด็กแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีอารมณ์แบบนั้นอยู่บ่อยๆนะเขาเป็น King of Pentacles กับ King of Swords ขอบอกเลยว่าค่ะว่า อย่าให้เขาเอ่ยปากขอโทษเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ผิดนะเขาไม่ผิดคือต่างคนเอาตรงแล้วคุณเหมือนกันมากคนทั้งสองคนเหมือนกันมากทั้งอีโก้ทั้งอารมณ์ทั้งการทั้งคำพูดทั้งอะไรก็ตาม คนเหมือนกันมากมันมันดีเป็นบางเรื่อง แต่เมื่อคุณอยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่มีใครเอาใครลง นึกออกไหมมันไม่มีใครยอมใคร ดังนั้นเนี่ยการเหมือนกันมากมันทำลายกันทั้งคู่ คุณจะเดินออกจากกันไปเรื่อยๆนะฮะถ้าคนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะมีต้องอะไรต้องปรับปรับเข้าหากันเนี่ยเขาจะค่อยๆเดินเข้าหากัน แต่คุณเหมือนกำลังเดินห่างไปเรื่อยเพราะต่างคนต่างเชื่อความคิดของตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้คือ เขาเรียกว่าพลังงานคร่าวๆที่คิมได้รับสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอาล่ะต่อไป คิมขอเจาะใจคุณหน่อย มาเจาะใจชาวราศีกรกฎหน่อย คนชาวราศีกรกฎคิมขอดูหน่อยว่าในใจคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ เอาล่ะเมื่อกี้มันเป็นเรื่องราวที่เจอมา ขอดูเรื่องราวในใจแล้วกันนะคะ Chariot ค่ะ ขนาดในใจยังเป็น Chariot เลยนะคะ เป็นสามดาบค่ะ เป็นสิบอ่ะเป็นเก้าดาบ เป็นเจ็ดถ้วยค่ะ เป็นแปดถ้วยไพ่คุณไม่เอาเลยเว้ย คือประเด็นคือว่าไม่เอาจริงๆอะนะ เป็น Chariot นะคะ คบกันตอนนี้เขาบอกเลยว่าทนอยู่ทุกวันนี้ทนอยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกมีความสุขใดๆเลยนะคะ สามดาบขึ้นอีกรอบสอง มีแต่ความเครียด การ toxic อะไรก็ตามที่เราทำใส่กัน รู้สึกว่ามันคบกันไม่ได้แล้วจริงๆอะแต่แค่ตอนนี้คิมมองว่าแค่ตอนนี้มันยังไม่มีใครคุยกันชัดเจนว่าจะเลิกกันแค่นั้นเองนะคะ แต่ต่างคนต่างเหมือนเหมือนเหมือนอยากหาอะไรใหม่ๆทำแล้วบอกตรงนะนะถ้าจะให้คุยอะโอ้คุยได้เลยมีเรื่องราวหลายเรื่องเลยที่จะคุยอะแบบนั้น คือมันยิ่งเป็นอารมณ์ของความเพิ่มพูนความโมโหเข้าไปอีก คือไม่คุยจะดีกว่า เรื่องที่ไม่คุยจะดีกว่า แล้วต่างคนต่างไปดีกว่า คิมเห็นไพ่ของคุณเป็นอย่างนี้เลย อย่างที่บอกว่ามันมันคงมันคงเกินเยียวยาคนชาวราศีกรกฎนะคะความสัมพันธ์คุณเหมือนเหมือนเกินเยียวยายังไงก็ไม่รู้มันคุยกันไม่ได้แล้วจริงๆค่ะนะคะใจคุณไม่อยากคุยอะเอาตรงแต่ถ้าให้คุยเนี่ยคุณมีหลายเรื่องเลยนะจะฟังหรือเปล่าล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์แบบนั้นไปนะคะ ต่างคนต่างไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดอะไรค่ะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกัน แล้วมันก็เจอกันเขาเรียกคุยกันบ่อยๆหรือความไม่เข้าใจเกิดขึ้นบ่อยๆมันเลยเป็นการที่ต่างคนต่างระเบิดอารมณ์ใส่กันแค่นั้นเองนะคะ เป็นอารมณ์แบบนั้นไปเนาะคุณใจคุณไม่ได้คิดจะอยู่ตรงนี้เลยคิมไม่เห็นการอยากอยู่หรือความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยู่เลยคิมยังไม่เห็นเลยนะคิมเห็นแค่ว่าจบดีกว่าจบไหมอยู่ตรงนี้ไม่มีความสุขกับทั้งคู่แล้วจบดีกว่า ถ้าไม่คิดจะคุยก็ไม่ต้องคุยหายกันไปเลยแบบนี้ดีกว่า อะไรแบบนั้นนั่นคือใจของชาวราศีกรกฎแหมดูดูเหมือนแบบพร้อมพ่นไฟได้ตลอดเวลาเลยนะคะชาวราศีกรกฎนะ เอาล่ะมา ทีนี้มาดูใจเขาคนนั้นของคุณกัน มาดูใจเขาคนนั้นของคุณกัน เขาได้เก้าดาบเหมือนคุณเลยนะ ในใจ King of Wands ค่ะ สี่ถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นสี่เหรียญใช้คำว่าคิมเห็นความโตของเขาเนาะคิมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ผิดนะ แต่คิมหมายถึงว่าคิมเห็นการที่เขาเขาเรียกว่าวุฒิภาวะมากกว่าคุณมากนะคะ ตัวเขาเครียดอันดับแรกเลยเครียดนะ ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้เครียดนะ แต่อย่างที่บอกว่าเขาก็พยายามหาตรงกลางของคนทั้งคู่เช่นกัน แต่อย่างที่บอกเขาก็รู้ดี เขาก็รู้ตัวว่าเรามันไม่มีตรงกลางกันทั้งคู่ นะคะ ไม่ว่าจะพูดอะไรไม่ว่าจะบอกอะไรคุณก็ไม่ฟังแล้ว ตัวเขายิ่งคุณยิ่งอ่าเขาเรียกว่าตัวเขายิ่งสอนไม่ได้เลย คือตัวคุณจะมาสอนเขาก็ไม่ได้ มันมันเหมือนมันเป็น มันเป็นการที่คนสองคนต่อให้จะรักกันมีหนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ แต่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็คงต้องจบไป เพราะว่าการเขาบอกเขามองว่า การที่เราจะอยู่ด้วยกันมันเป็นการที่เราต่างคนต่างกักกันมากกว่าเพราะว่ามันมันไม่มันมันมันนอนด้วยกันมันยังทะเลาะกันเลยอะเอาง่ายๆอะนะคือจะให้มามาคบกันเพื่ออะไรแบบนั้นนะคะการคบกันเพื่อที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเรายังคบกันอยู่หรอหรือยังไงทั้งที่ข้างในบ้านเรื่องในบ้านมันไม่ได้ดีเลยอะไรแบบนี้นะคะมันเลยเป็นการที่ตัวเขาเนี่ยไม่รู้ทำยังไงเข้าใจคำว่าหาตรงกลางเข้าใจคำว่าโอเคเขาไม่ได้เกลียดคุณแบบนั้นแต่เขาเขาก็ยังรักคุณอยู่แต่แค่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้เท่านั้นเองนะคะตัวเขาเป็นแบบเขาดูใจเย็นมากกว่าคุณนะคะถึงแม้เขาจะมีอีโก้อะไรก็ตามเขาดูใจแต่เขาดูใจเย็นมากกว่าคุณมากแค่ตรงเนี้ยคิดว่าความรักมันสะบั้นมากๆเลยค่ะนะคะนั่นคือใจของเขาทีนี้ค่ะ เรามาดู ช่วงวันที่หนึ่งนะคะถึงสิบนะคะกุมภาพันธ์ค่ะว่า คนชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูหน่อย Page of Wands ค่ะ Page of Wands สองถ้วยค่ะ หกดาบ สองดาบค่ะ ใบสุดท้ายได้สี่ไม้เท้าขอขยายหน่อย อาฮะได้สามถ้วยเอาละใช้คำว่าหนึ่งถึงสิบนี้ มีการคุยไหมมีค่ะแต่แปลกดีที่การคุยครั้งนี้เป็นการคุยที่ไม่มีการทะเลาะเลยนะคะมันเป็นการคุยด้วยเหตุผลของคนทั้งคู่ถามว่าคุณยังกลับมาคบกันไหมเปล่า ไม่แต่เป็นการแชร์ให้กันเลยว่าในใจเป็นยังไงปัญหาของเราคืออะไรแล้วเราไปกันต่อไม่ได้เพราะอะไรมันจะเป็นการคุยกันจริงๆจังๆแบบซีเรียสแต่สุดท้ายคุณจะรู้และเขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์เราไปต่อไม่ได้จริงๆเพราะเราคุยกันด้วยเหตุผลแล้วอะไรแบบนั้นนะคะมีการตกลงว่ามีการเลิกลาต่างคนต่างไปจริงๆค่ะนะคะแต่อย่างที่บอกว่าการเคลียร์กันของคุณตรงนี้กับเขามันเป็นการเคลียร์ที่ดีมากๆมันเลยทำให้คุณกับเขายังได้ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันที่ดีนะคะต่อให้จบความสัมพันธ์ตรงนี้แต่เรามีอีกสถานะหนึ่งที่ทำให้เรายังคุยกันได้ช่วยเหลือกันได้อยู่อะไรแบบนั้นนะคะเอาละค่ะทีนี้ค่ะคนชาวราศีกรกฎ คือเมื่อมันเดินมาถึงทางตันคิมไม่อยากให้คุณนั่งเสียใจและคิมมองว่าคุณก็ไม่ได้เสียใจนะคะแต่คิมไม่อยากให้คุณตัดตัดความสัมพันธ์ กับเขาออกไปแบบแบบไม่ขอเป็นเพื่อนไม่เอาอย่าพึ่งนะเพราะคิมมองว่า เขาเป็นคนจริงใจคนหนึ่งนะคะเขาเป็นคนที่เขาอาจเขาอาจจะไม่ได้ดีในฐานะ ฐานะแฟนบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ดีในสถานะเพื่อนก็ได้นึกออกใช่ไหมนะคะนั่นคือทั้งหมดของชาวราศีกรกฎเนาะเอาละค่ะราศีกรกฎจ๋าเจอกันได้ใหม่ในปักหน้านะคะราศีต่อไปเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย